หลังจากที่สภาพัฒน์แถลงตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โตแค่ หนึ่งจุดห้า สร้างความไม่พอใจให้กับนายกรัฐมนตรี ความไม่พอใจกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทำให้วันจันทร์นี้ฮะนายกรัฐมนตรีจะประชุมพิเศษครม.เศรษฐกิจเพื่อวาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาตรการเร่งด่วนในการกระตุ้น
เดี๋ยวพี่วีทำไมนายกไม่พอใจสภาพัฒน์
ครับ ไม่พอใจตัวเลข
ไม่พอใจตัวเลขไม่พอใจไม่ได้
ตัวเลขออกมา ครับ
เพราะสิ่งที่สภาพัฒน์แถลงคือข้อเท็จจริง
อ่าไม่ใช่ตัวเลข
นะ ไม่พอใจสภาพัฒน์ไม่พอใจตัวเลขไม่ได้ปัญหาก็คือว่าแรงขับเคลื่อนของรัฐบาลหรือมาตรการเนี่ยมันยังไม่ออกดอกออกผล
และแน่นอนครับเมื่อเปรียบเทียบยิ่งไม่พอใจหนักอีกนะพอไปเปรียบเทียบกับในอาเซียนด้วยกันเนี่ย
อ่า โตต่ำสุด
เราเราเป็นผู้ป่วยแห่งอาเซียนเลยแหละ
อ่า
นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดมา
ครับดูดิ
เศรษฐกิจประเทศไทยติดลมครับอยู่ในก้นเหวตลอดเวลาปีหกสี่
อ่า
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
ครับ
ปีหกห้า
ขณะที่เอ้าเวียดนามโต สองจุดหก
สิงคโปร์เก้าจุดเจ็ด
สิงคโปร์ โอ้โห
อ่ามาเลเซีย
โอ้มา
สามจุดสามอินโด
สามสาม
สามจุดเจ็ดฟิลิปปินส์
ป๊อป
ห้าจุดเจ็ดครับ
นี่เขาโต after covid นะ
อ่า
ยังไม่ยังช่วงโควิดนะ
ใช่
ครับ
เราโต หนึ่งจุดห้า บ้านอื่นเขาโตไปนู่นสูงสุดเขาโต เก้าจุดเจ็ด
เขารวยขึ้น
แล้วที่น่าตกใจนะจึงควรตกใจตั้งแต่ปีหกห้าแล้ว
อ่ะ
ปีหกห้าไทยโต
เราสอง
สองจุดห้า
สองจุดห้า
สองจุดห้า นี่
เวียดนามเท่าไหร่
เวียดนามแปดจุดหนึ่ง
ปีปีหกห้าเดี๋ยวอธิบายก่อนปีหกห้าปีที่หลังโควิดแล้วนะ
อ่า หลังโควิดแล้ว
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงคือ
อืม
อ่า
เขาเวียดนาม แปดจุดหนึ่ง
อ่ะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ สามจุดแปด
มาเล
มาเล
แปดจุดเก้า
นี่อินโด
อินโดนีเซียห้าจุดสามฟิลิปปินส์
ห้าจุดสามฟิลิปปินส์
อ่ะ
เจ็ดจุดหก
เจ็ดจุดหก
เอามาดูปีหกหกล่ะ
สัญญาณมันเตือนแล้ว
ไทยโต หนึ่งจุดเก้า
คือโตถดถอยละ
ทั้งปี
เวียดนามโต ห้าเปอร์เซ็นต์
เวียดนามโตตลอด
อ่ะ
สิงคโปร์ หนึ่งจุดหนึ่ง มาเลเซีย สามจุดหก
อินอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย ห้าเปอร์เซ็นต์
อินโดนีเซียไม่แผ่วเลยนะ
และฟิลิปปินส์ ห้าจุดห้า
อ่ะ
อินโดนีเซียไม่แผ่วเลยนะ
อืม
เอามาไตรมาสแรกของปีนี้
เออครับนี่
เศรษฐกิจไทยเราโต หนึ่งจุดห้า ครับ
ย้อนหลังกลับไปเท่ากับปีหก
โอ้โห
หกสี่
หกสี่
ใช่เวียดนามโต ห้าจุดเจ็ด
อ่า
โอ้นี่
สิงคโปร์โต สองจุดเจ็ดมาเลเซียโต
อ่า
สี่จุดสอง
อินโด
อินโดนีเซีย ห้าจุดหนึ่ง ครับ
ฟิลิปปินส์ ห้าจุดเจ็ดเห็นยัง
ห้าจุดเจ็ด ครับ
คือแปลว่า
เทียบมาที่ผู้ป่วยเลยแหละ
ในสามปีสามเดือนเราต่ำกว่าเพื่อนตลอด
เราต่ำ
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่จึงเป็นปัญหาว่าภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ครับ
ครับ
มันกำลังกดทับคนไทยกันทั้งประเทศครับ
อ่า อันเนี้ย ความท้าทายที่จะต้องพิจารณาในวันจันทร์คืออะไร
ไปดู สภาพัฒน์แถลง จี ดี พี นะขยายตัว หนึ่งจุดห้า ปรับเป้าทั้งปีเนี่ยโต สองจุดห้า นะ
เดิมเท่าไหร่นะตอนปลายปีสาม
สองจุดเจ็ดโดยเฉลี่ย
สามเปอร์เซ็นต์
สามสามจุดสอง
ช่องกว่าช่องประมาณสักสามเปอร์เซ็นต์
อ่ะ อ่า
อ่า
ยังต่ำกว่าทุกประเทศในอาเซียน
ถูก
การปรับลด จี ดี พี เพื่อรับความไม่แน่นอนเรื่องเศรษฐกิจโลกปัญหาของภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
geopolitics นะการฟื้นตัวช้าของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมาจากอะไร
อืม ครับ
มาจากปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจนะ
อืมถูกถูก
มาจากปัญหาโครงสร้างนะ ที่ยังเน้นการผลิตสินค้าขั้นกลาง
เรา
อืม
นะ
คือเราเขาเรียกว่าไม่ทำ productive ใหม่
นะ
เรายังผลิตฮาร์ดไดรฟ์
ๆแบบเดิม
เออ
ฮาร์ดไดรฟ์เช่นเดิมแต่ปัจจุบันเขาไปชิปแล้วครับ
อ่า
ครับ
ตอนนี้เราต้องแก้เรื่องนี้
นอกจากเศรษฐกิจติดบ่วงคุณเศรษฐาก็ติดบ่วง
ถูก ติดบ่วงกันหมดครับตอนนี้ทุกคนเจอสภาวะเหมือนกันนายกจึงเรียกประชุมคอรมอเศรษฐกิจ
อ่า
ในวันจันทร์นี้
ครับ
เรียกมาเพื่ออะไร
ตอนนั้นทวิตเลยนะ
อืม
ตอนที่อยู่อิตาลีใช่ไหม
ใช่
ครับ
ทวิตเลยบอกผมกลับไปจันนี้จันที่ยี่สิบเจ็ดจะเรียกประชุมด่วนครม.
อืม อ่า อ่า
เศรษฐกิจนี่เป็นครั้งแรกของรัฐบาลนี้นะ
ใช่
ที่จะเรียกประชุมครม.เศรษฐกิจ
เป็นปัญหาที่น่ากลัวที่ต่ำสุดในอาเซียนเนี่ย
อ่า อ่า
น่ากลัวอะไรทำได้ต้องทำก่อน
อืม
อ่า
เห็นน่ากลัวแล้วต้องทำเลยถ้าไม่มีภาคบริการคือต้องบอกว่า หนึ่งจุดห้า ถ้าท่องเที่ยวไม่โตนะ
อ่า
ครับ
โอ้โหถ้าท่องเที่ยวไม่ช่วยนี่
ตอนนี้
อืม
ติดลบแน่นอน
ได้ได้ท่องเที่ยวขับเคลื่อนอย่างหนัก
ท่องเที่ยวอย่างเดียว
อันนี้นะไม่มีใครปฏิเสธสิ่งที่นายกรัฐมนตรีบอกเลยว่า
ครับ
ในทางเทคนิคเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้ว
ใช่ไหมถดถอยนะทางเทคนิค
ในทางเทคนิคนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ถดถอยมาแล้วเพราะอัตราการเติบโตมันไม่รองรับการขยายตัวของ รายได้ให้กับประชาชนครับ
แม้จะไม่ติดลบ
อันนี้มันน่าเป็นห่วง
ครับ
แม้จะไม่ติดลบนะเขาบอกว่าถดถอยต้องติดลบ
ครับ อ่า
สามไตรมาสติดต่อกัน
อ่าใช่ถูกต้อง
อ่า
แต่ว่าตอนนี้มันเห็นสัญญาณแล้วว่ามีโอกาสไปติดลบ
นี่ระยะลอยต่อของรัฐบาลส่งผลให้ตัวหนึ่งที่เกิดปัญหามากภาคบริการพี่วีบอกว่าโต
โตอย่างเดียวช่วย
โต
ภาคการลงทุนเอกชนโตไหม
ไม่ถึงกับโต
ไม่โต
ภาคการลงทุนภาครัฐโตไหม
ไม่โตติดลบเลย
ติดลบติดลบติดลบ ติดลบ
ติดลบไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไอ้ที่นั่นเนี่ยเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยสิบเก้าเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้เพิ่งเริ่มใช้งบประมาณได้
โอ้เยอะเยอะ เขาบอกว่าประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยใช้ได้จริงมันไม่เกินสองเดือนนะ
อ่า ใช่
แล้วก็ขั้นตอนมัน
มันจึงมีปัญหาว่าด้วยเรื่องของเม็ดเงินที่ไหลไปสู่ระบบและก่อให้เกิดการผลิตการจ้างงาน
และ
การซื้อวัตถุดิบครับ
นายกและรัฐมนตรีเขาเลยตัดสินใจว่าไม่เกลี่ยงบ
ไม่เกลี่ยแล้ว
อืม
ไม่เกลี่ยงบหกเจ็ดเพื่อไปทำดิจิทัลเลย
คือไม่ใช้พรบโอนงบเกลี่ยงบแล้ว
ไม่ละของบใหม่เลย
นะ
ขอใหม่นะวันจะมีสอง step นะครับวันจันทร์ประชุมครม.เศรษฐกิจมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจพอวันอังคารประชุมครม.เนี่ยกระทรวงการคลังจะเสนอนี้พี่โอ
ครับ อ่า ครับ
จะเสนอตั้งงบกลางปีขึ้นมาก้อนโตทั้งหมดเท่าไหร่นะ
นี่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันล้านบาท
อันนี้ต้องทำเป็นพระราชบัญญัติ
ใช่ไหม
อ่าใช่
พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายกลาง
กลางปีกลางปี
กลางปีครับ งบเดิมงบรายจ่ายประจำปี
แล้วทีนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คน
เนี่ยสามจุดสี่ล้านล้าน
จะงงงไหมพี่โอ
ไม่งงทำทำ
อืม
คือกลางเดือนนี้กลางเดือนมิถุนาเนี่ย
อืม
จะมีงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าสู่การพิจารณาของสภา
เออ
นี่รัฐบาลนี้ในช่วงนี้ทำสามงบพร้อมกันเลยครับ
อ่า
งบปีหกเจ็ดงบกลางปีและงบปีหกแปด
กลางปีงบปี
อ่า
ทำแล้ว
ผอ.สำนักงบปวดหัวตาย
อ่ะมาดูโครงสร้างไส้ในก่อนเป็นไงบ้างครับ
โครงสร้างงบประมาณรายจ่ายประจำปี
นี่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่
อยู่ที่ สามจุดสี่ ล้านล้านครับ
สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทนะครับ
อืม ใน สามจุดสี่ ล้านล้านเนี่ยถ้ารวมเพิ่มงบ งบกลางปีเข้าไปอีก หนึ่งจุดสองสอง
หนึ่งจุด แสนล้าน
หนึ่งจุดสองสองล้านล้าน
หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านเนี่ย
แสนล้านเนี่ย
งบมันจะปาเข้าไปทั้งหมดปีหกเจ็ด สามจุดหก
ไปมากกว่าปีหกแปดเลยเหรอ
ใช่
อืม
สามจุดหก ล้านล้านครับ
ครับ
เหตุผลที่ตั้งได้แค่ หนึ่งจุดสอง แสนล้านเพราะอะไรมันมีกรอบตรงนี้อยู่
เพดาน
ใช่
เพดาน
เพดานการขาดดุลงบประมาณ
เพดานการขาดดุล
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเอายี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะได้ขาดดุลเนี้ยมันก็คือต้องไปกู้เงิน
ถูก
ใช่ใช่ถูกต้อง
เพราะรายได้ไม่พอ
น้อยกว่ารายจ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวการขาดดุลงบประมาณทั้งหมดตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นครับร่วม หกแสนแปดแสนล้าน
มันถึง
อืม
ตัวเลขจะกลมๆประมาณ
นั่นนะ
นี่นี่นี่
นั้น
จำได้ไหม
อ่า
ทำไมเนี่ยเขาต้องแบบเข้มงวดเรื่องต่อคมภาษีเนี่ยคุมเอง
ครับ
อ่า
กระทรวงพลังงานขอไปคุมเรื่องภาษีสรรพสามิตน้ำมัน
อ่า
กระทรวงคลังไม่ให้
ไม่ให้ใช่ไหม
ใช่ไหมออก
ใช่ใช่
ใช่
มาแล้ว
ไม่ให้ไม่ให้ไหม
พี่ช้างดูภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยอันนี้เป็นกับดักครับ
ครับ
ครับ
เป็นกับดักที่ถูกบันทึกไว้ในปีงบประมาณปี
ใน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
เอกสารนี้
โดยสำนักหนี้สาธารณะ
นี่เหรอนี่เหรอ
ครับ
ทำบันทึกไว้
เฮ้ยนี่เหรอ
มันมีข้อสังเกตว่าสองปีที่ผ่านมา
ครับ
คือปีหกห้าและหกหก
อืม
มีการจัดสรรงบชำระดอกเบี้ยเนี่ย
เอา
ไม่เพียงพอต่อภาระหนี้ที่เกิดขึ้นจริง
คือ
ฮะ
ผ่อน
มีด้วยเหรอ
ใช่
แบบเลื่อนการชำระเหรอ
ไม่ตั้งงบดอกเบี้ยไปชำระไม่พอ
ไม่พอ ไม่พอ
เอาเหรอ
ไม่พอก็ต้องเป็นหนี้เพิ่ม
มันไม่ได้พี่ช้าง
ครับ
ต้องจะไปขอสำนักงบประมาณให้จัดสรรงบกลางมาชำระดอกเบี้ย
อ่า
ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณก็ไม่ให้เพราะมันขัดกฎหมาย
ขัดกฎหมายไม่ให้ไม่ได้ดิ
อ่า
กระทรวงการคลังต้องไปควักเอาเงินคงคลังออกมาใช้
อ๋อ
นี่ไปเอาเงินถุงเงินถังมาแล้วเหรอ
ใช่ และตั้งงบชดเชยในปีต่อไปให้ เงินคงคลังในปีต่อไป
โอ้ ครับ
ทั้งทั้งที่ประกาศของคณะกรรมการวินัยการเงินการคลังของรัฐเรื่องของการกำหนดสัดส่วนเนี่ย
อ๋อ
เออ
ให้เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยในวงเล็บสามมันกำหนดไว้
ครับ
มันทำไม่ได้จึงต้องตั้งงบประมาณชำระดอกเบี้ย
แปล อ้าว
อ๋อ
สองปีผ่านมาแล้วแล้วในในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยตั้งงบประมาณเพียงพอชำระไหม
นี่เขาบันทึกไว้จึงต้องตั้งงบชำระดอกเบี้ยให้พอไง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม
พอชำระดอกเบี้ยให้พอมันไปตัดงบอื่นๆลง
ที่จะ
ใช่
มา
ที่จะเกลี่ยมาตอนแรกเพื่อใช้ดิจิตอลวอลเล็ต
ที่จะมาลงทุนน่ะ
ถูกต้อง
มันจะไปตัดงบลงทุนแน่นอนเพราะงบ
อ๋อ ใช่
เออ
ประจำตัดเขาไม่ได้แล้ว
ใช่
เลยจำเป็นเป็นเหตุผลสำคัญต้องตั้งงบกลาง
นะครับ
กลางป
ปี หนึ่งจุดสองสอง
ี
แสนล้านเข้าครม.วันอังคารที่จะถึงนะ
อ่ะ และงบกลางปีนี้ใช้สำหรับ
อ่า
Digital Wallet อย่างเดียว
Wallet
ใช่
อ่า
นะเพราะเดิมเนี่ยคิดว่าจะเกลี่ย
นี่ก็จะเกลี่ยจะเกลี่ยไงพี่โอยังเอาเอกสารงบประมาณมาบอกเลย
เกลี่ยไม่ได้ อ่า
จ่ายดอกเบี้ยยังไม่ได้เลย
ใช่ ใช่
อ่า
อันนี้คือกับดักที่การใช้จ่ายภาครัฐมันยังมีปัญหาและตั้งงบประมาณมันมีปัญหา
อืม ครับ
ครับ
โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลเศรษฐาในภาวะสุญญากาศด้วยนะ
ใช่
โอ้โหเหนื่อย
เพราะตอนนั้นตอนนั้นกะว่าแบบนี้
อ่า
ดิจิตอลวอลเล็ตจะมาจากงบสามทาง
นะ
อ่า
งบเอ่อเกลี่ยงบปีหกเจ็ด
หกเจ็ด
อ่า
นะ
เพิ่มงบหกแปด
เพิ่มงบปีหกแปดและธกส
และก็
อืม
ยืมเงินธกส
ธกสแต่ตอนนั้นในปีงบหกเจ็ดอ่ะตั้งว่าจะได้เท่านี้เกลี่ยเกลี่ยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันล้านบาท
อืม
แปลว่า เกลี่ยได้จริงๆเนี่ยแค่ประมาณ
ไม่ถึง
ห้าหมื่นสามพัน
ไม่ถึง
ล้าน
ไม่ถึง
ใช่
ก็เลย
เลยต้องตั้ง
ไม่ถึง
ต้องเลยตั้งงบใหม่
งบใหม่ไง เลยต้องตั้งงบกลางปี หนึ่งจุดสองแสนล้านไง
ถูกต้อง
อืม
แผนเดิมไม่ได้แล้วแล้วก็
จึง
นี่
ต้องเงินไม่พอก็ปรับลดงบประมาณไม่ไม่พอก็ต้องไปตั้งงบ
ไม่พอหรอก
ตั้งใหม่
กลางไง
ครับงบงบกลางปีทำได้นะงบกลางปีเป็นเรื่องปกติที่ทุกอย่างก็ทำกันไปดูที่ว่า
ทำได้ นะ โอ้นี่ย้อนไปตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์เลยเหรอ
เอาเวลา
ต้องบริษัทกันนั้น
เนี่ยตั้งงบประมาณตอนนั้นเจ็ดร้อยแปดสิบแปดล้าน
กี่บาท
เออ
เจ็ดร้อยแปดสิบแปดล้านบาท
ตอนนั้นไม่ทำอะไรวะ
น้อยเพราะว่าตัวงบประมาณมันไม่เยอะนะ
จอมพลสฤษดิ์ทำอะไรแกวะตอนนั้น
เออ
อ่า
จอมพลถนอม
จอมพลถนอมตั้งไป สองพันสามร้อยยี่สิบแปดล้าน
ตอนตอนนั้นพี่โอเริ่มเริ่มเริ่มเกิดแล้วเกิดแล้วพี่โอเกิดแล้ว
อ่า อ่าครับ
อ้าว สัญญาธรรมศักดิ์
อ่าตั้งไป สามพันสี่ร้อย ล้านเริ่มเยอะๆขึ้นเรื่อยๆนะ
เออ
รัฐบาลเกรียงศักดิ์กับรัฐบาลเปรม
เกรียงศักดิ์พลเอกเปรม
อ่า
ห้าพัน
ห้าพันเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยล้าน
สามสิบเอ็ดล้าน
ยุครัฐบาลชาติชาย
โอ้นี่เริ่มหมื่นหลักหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันล้าน
มาถึงรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรปีนั้นสี่เจ็ด
สองแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยล้าน
อ้าว นี่ นี่แสดงว่า เอ ไอ ของพี่โอพี่วีมีปัญหา
ทำไม
อืม
ข้ามข้อมูลงบกลางปีรัฐบาลบรรหารไป
ออกไปนานเนี่ย
อ่า
ผมจำได้
อ่า
กี่เท่าไหร่ตอนนั้น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันล้าน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วมีด้วยนะ
อ่า
พอพอมี
โอเค
อ่ามีรัฐบาลบรรหารด้วยนี่อ่ะ
มารัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
โอ้
สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันล้าน
ตอนนั้นมันเรื่องของน้ำท่วมด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่
ครับ
และมารัฐบาลลุงตู่แปดปีตั้งงบประมาณกลางปีทั้งหมด
เคยตั้งเหรอ สามแสน
สามแสนเก้าหมื่นหกพันล้านบาท
อ่า
อ๋อนี่ลืมไปเลยยุคลุงตู่ก็มีตั้งงบกลางปีนะ
มี
มี
เออนี่อ่ะ
เงินดิจิตอลที่พี่วีกำลังบอกว่าเป็นแนวทางที่รัฐบาลประกาศไว้
เออ
อืม
ตุลาคมเจอกันแน่
อ่า
เออแต่มาสี่
อ่าไตรมาสสี่เจอกันแน่
อ่ะ นี่โครงสร้างของปีงบประมาณปีหกเจ็ด
เออเจอกันแน่แต่ตอนนี้ไม่แน่แล้วนะ
อืม นี่ไงที่เป็นกับดักอ่ะ
ก็รอนายกก่อนนะ
ก็รอนายกก่อน
เดิมงบประมาณปีหกเจ็ดอ่ะ สามจุดสี่แปด
อืม
อืม
ถูกไหมจัดสรรไปแล้ว สามจุดสี่ ล้านล้าน
อืม
คงเหลือไม่มากแล้ว
ไม่มากใช่ไหม
ใช้จ่ายไปแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านล้าน
แต่ไปน้อยจังนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
ใช้ตอนใช้พลางก่อนไง
จะครบเทอมจะครบ อ๋อพลางก่อนใช่ไหม
ใช้พังก่อน
ใช้พลางก่อนแต่
อ๋อพลางก่อน
อ๋อยังใช้
ตอนนี้
พลางก่อน
ไม่เต็มกำลัง
ตอนนี้ใช้เบอร์เอ่อบอกว่าสัญญาไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ ไหนๆก็มี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่
อืม
คุณพิชัย ชุณหวชิระเนี่ยต้องไปล้วงท่ออันเนี้
ชุนวชิระเออ
ใช่
ย
ค้างท่อเยอะเหรอ
ค้างเยอะ
นี่พี่วีวันวันวันศุกร์เนี่ยเขาประชุมกันแล้วชุดหนึ่ง
ศุกร์ที่ผ่านมานี่นะ
ศุกร์ที่ผ่านมา
อ๋อไม่พอนายกประกาศต้องประชุมก่อนไง
ประชุมก่อนแล้วเรียบร้อยวางเงินวางงบดูล้วงท่อหมดแล้ว
รอเสนอ ลงแทนลงแล้ว
อ่า
ต่อไปต้องรายงานกันวันต่อวัน
อ่า
เออ
และจะไปรายงานต่อที่ประชุมคอรอมอด้วย
อ่า ซี เอฟ โอ ประเทศตัวจริงเนี่ยจะทำหน้าที่แล้ว
อ่า
ใช่ไหม
ก็ใช้สหภาพทักษะด้านการเงินนะ
โอ้แน่นอน
และคำถามเปียว
อืม
เงินมาจากไหนล่ะเงินอะ
นี่แหละที่เขาจะคุยกัน
อ่า
เงินมาจากไหน
ใน คอรมอ
กู้ครับ
เศรษฐกิจครับ
กู้ครับ
อืมอ้าวดู
เงินมาจากไหนอะมันต้องกู้
งบปีหกเจ็ด สามจุดสี่แปดล้านล้านงบเพิ่ม
อ่า
หนึ่งจุดสองสอง แสนล้าน
อันนั้น
ครับ
เท่ากับ สามจุดหก
สามจุดหก ล้านล้าน
ใช่
อ้าว
นี่มากกว่าหกแปดแล้วนะ
ฟังนี้
หมายถึงงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทั้งงบกลางปีและงบก้อนเดิม
หกสิบเจ็ด
สามจุดหก ล้านล้าน
เออ อืม
อืมเยอะไหม
เยอะดิ
เอากู้ได้อ่ะ
ทีนี้ ตามกฎหมายเขากู้ได้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอายี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
นั่นแสดงต้องเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับ สามจุดหก ล้านล้าน
อ่า
อ่า
รัฐบาลสามารถกู้ได้ทั้งหมด
เจ็ดแสนเหรอ
ใช่นี่คือการขาดดุลงบประมาณรายจ่ายประจำปี
อ่า
อืม
บวกกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบชำระเงินต้นอีกเก้าหมื่นสี่พัน
เอา เอาละสิเอาบวกเข้าไป
กรอบวงเงินสูงสุดที่รัฐบาลต้องกู้ทั้งหมด
ครับ
พี่วีปาไปเท่าไหร่
เจ็ดแสนสองบวกเก้าหมื่นสี่เท่ากับแปดแสนหนึ่งพันเอ่อแปดแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบล้านบาท
ฉะนั้น
นี่คือวงเงินทั้งหมดที่จะพูดคุยในที่ประชุมคอรอมอเศรษฐกิจ
ใช้ได้เหรอ
ไม่
ว่าเราสามารถที่จะตั้งงบมาใช้ได้ปีนี้เพิ่มเติมตอนนี้
แสดงว่ามีเงินมีตรงนี้ไอ้ไปไปคุยหารือกันแปดแสนล้านเนี่ยเหรอ
อ่า
คุณอย่ามาบอกว่าเงินดิจิตอลไม่มีเงิน
มีเพดาน
แปดแสนล้านเนี่ย
มีเพดาน
นี่คือหนังสือลับฉบับหนึ่งที่กำลังไปคุยกันในที่ประชุมคอรมอเสร็จ
อ่า คือไม่ได้บอกว่ามีเงินเท่านี้มีเพดานให้กู้
มีเพดานให้กู้เท่านี้
โอ้แต่เขาแต่
เพราะเงินน่ะ
เขา
ไม่มีแล้ว
แต่เขาเยอะนะแปดแสนเขาเยอะนะ
นี่คนทำเนี่ยรัฐมนตรีคุณบอก ซี เอฟ โอ ใช่ไหม
ซี เอฟ โอ ประเทศ
รองพิชัยเห็นตัวเลขปุ๊บอ่าโล่งแล้ว
เออ
ถ้าติดกับดักธกสเงินดิจิตอลไม่ต้องห่วงเพราะวงเงินนี้
อ่า กู้ได้
มีครับ
นอกจากเรื่องของไปดูเรื่องงบประมาณนะศักยภาพในการกู้เพิ่มที่มีวงให้เล่นอีกนะแปดแสนล้านเนี่ยอย่างที่บอกคือการประชุมคอรอมอเศรษฐกิจนี้ต้องมองถึงระยะยาวด้วย
อ่า อืม
อืม
ระยะยาวคือปัญหาเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจ
อ่าอ่า
อืม
อย่างที่สภาพัฒน์ก็ว่าต้องคุยที่ประชุมด้วยว่าทำ
ต้องปรับเปลี่ยน นะ
ใช่
ยังไง
ตอนนี้ท่องเที่ยวทำได้ดีแล้วมันลากมันลากระบบเศรษฐกิจเราได้ระดับหนึ่ง
ใช่ไหม
แต่งบประมาณรายจ่ายการเบิกจ่ายของรัฐยังเป็นอุปสรรคอยู่
อืม ก็ใช่เลขาสภาพัฒน์บอกเลยเนี่ย
อ่า
ท่องเที่ยวเราฟื้นตัว
เออ
อ่า
นะแต่เบิกจ่ายมีปัญหา
อ่า
อ๋อเบิกจ่ายไม่มาเบิกจ่ายไม่มา
นะ
รอรอลุ้นสิ้นปีเนี่ย
โครงการลงทุนก็มีปัญหา
มีปัญหา
ผมได้ยินว่าไอ้ ซี เอฟ โอ ของพี่ช้างที่บอกชื่ออะไรนะคุณพี่ชัยเนี่ย
คุณพิชัยไม่ใช่ซี เอฟ โอ ผม ซี เอฟ โอประเทศ
ผมเซลประเทศ
อ่า ซี อี โอ ประเทศเนี่ยถือไม้เรียวสั่งการเลยภายในสามเดือนนี้
หัวไป เออ
ถ้าหน่วยงานไหนเบิกจ่ายไม่เซ็นสัญญาและเงินไม่ออก ท่านจะริบเงิน
ยึดเลยยึดเลยเหรอ
อืม
ใช่
สามเดือนมีเวลาสามเดือนโอ้โห
จะเกลี่ยเงินเลยเออ
เวลายึดเงินเนี่ยมันมีปัญหาต่อหน่วยงานนะว่า
เที่ยวเลยนะ
เออ
เออ
เวลาตั้งงบต่อไปเนี่ยจะไม่ได้ต้องเพิ่ม
อ่าอันนั้นทางหนึ่งทาง
อ่า นอก นอกจากปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยแน่นอนหัวใจของการฟื้นเศรษฐกิจนะ
ครับ อืม
อืม
กระทรวงการคลังสภาพัฒน์และแบงก์ชาติเนี่ยต้องเล่นเพลงเพลงเดียวกันนะ
อืม
เออ
คนต้องเพลงเดียวกันโน้ตโน้ตตัวเดียวกัน
คือถ้า
ประเมินประเมินให้ตรงกันตกผลึกว่าควรจะเคลื่อนประเทศยังไง
คือท่าทีเนี่ย มันเป็นหาท่าทีนะแล้วตั้งแต่ตอนที่คุณเศรษฐาเข้ามาเป็นนายกและรัฐมนตรีคลังเนี่ย
อืม อืม
ท่าทีไม่ดีกับแบงก์ชาติ
โอ้ล่าล่าสุดเนี่ยที่ปรึกษานายกเนี่ยคุณกิติรัตน์
ฮะ
นาคนองเนี่ยออกมาโอ้วิพากษ์แบงค์ชาติหนักอีกแล้วนะ
แต่ว่าแต่ว่าท่าทีดูเหมือนว่า ซี เอฟ โอ คนนี้
อืม
ค่อนข้างดีนะ
ค่อนข้างดีกับแบงก์ชาติ
เอา เอานี่เขาไปคุยกันแล้วเขาว่ายังไงเดี๋ยวผมเล่าความลับให้ฟัง
ไอ้ท่านท่าน ท่านรัฐมนตรีพี่ ท่านรัฐมนตรีพิชัยเนี่ย
ฮะ
ที่ให้สัมภาษณ์ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องของดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
อืม
หัวใจคือทำยังไงสินเชื่อเนี่ยเข้าถึง
หมายถึงว่าเขาไป
ธุรกิจ
อ่ะ
บอกว่า แบงก์ชาติช่วยผ่อนเกณฑ์
ครับ
การเข้าถึงหน่อย
อ่ะ
แล้วไปคุยยังไงคุณบักบั่นบุญเลิศ
นี่เขาว่ากันว่าคุยกันรอบนี้คุยกันเรื่องหลักการครับ
ครับ
โอเคเรื่องแนวคิดเรื่องแจกเงินดิจิตอลคุณคัดค้าน แนวคิดเรื่องของการกู้ยืมเงินคุณคัดค้านเอางี้ คุณไปปล่อยกู้เงินหากรรมวิธีไปดูแลระบบแบงค์
ใช่
เออ
ให้ปล่อยกู้เงินไปให้ผู้ประกอบการให้ได้
อ่า
ตรงนั้นเลย
ถ้าทำไม่ได้ผมถือเป็น เค พี ไอ
อ่า
ตรงนั้นเหรอ นี่นี่เรื่องนี้ใช่ไหม
นี่ไง
อย่าลืมนะคุณพิชัยเนี่ยเคยเป็นกรรมการแบงค์ชาตินะ
ไม่เป็น
เพราะฉะนั้นรู้เรื่องแบงค์ชาติดีไหม
ต้องรู้สิโจทย์เศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญเพราะจับตาวันจันทร์นี้นะฮะที่จะมีการประชุมคอรอมอเศรษฐกิจมาตรการเร่งด่วนในการกระตุ้นพูดถึงปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจและวันอังคารจับตาจะมีการเสนอพรบงบกลางปีเข้าไปนะฮะจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านนี่คือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจหัวใจสำคัญของประเทศชาติแต่หลังจากนี้ ยังไงต้องจับตาต่อนะโดยเฉพาะเสถียรภาพด้านการเมืองพรรคร่วมต่างๆทิศทางการปรับครม.จะเป็นอย่างไรเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกเสาร์นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ